สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 ที่ผ่านมานะคะ ไทยแวร์ก็ได้จับมือกับ VST ECS และ Adobe ร่วมกันจัดงานอบรมสัมมนา ITiClass by Thaiware ภายใต้ชื่องานที่ว่า Adobe Acrobat and E-Sign Master Class เรียนรู้นอกตำรา โซลูชันเอกสารและลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก โดยภายในงานนะคะ ก็ได้นำเสนอฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Adobe Acrobat โปรแกรมจัดการเอกสาร PDF ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก รวมถึงฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Acrobat Sign ระบบจัดการลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยลดความยุ่งยากในการทำธุรกิจ และในงานสัมมนาครั้งนี้ค่ะ ก็มีคุณเบญจมาพรมงคลดี ตัวแทนจากบริษัท VST ECS ประเทศไทยจำกัด มาเป็นผู้บรรยายให้ความรู้
สวัสดีค่ะเบนนะคะ Pre-Sales Engineer นะคะProduct Adobe เนาะจาก VSTECS นะคะ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทาง Thaiware นะคะ ให้มา ให้เรียนเชิญให้มาให้ความรู้เกี่ยวกับตัว Product Adobe Acrobat นะคะ แล้วก็ทั้งในส่วนตัว Product Sign นะคะ แล้วก็การเซ็นลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ยังไงเข้ามาดูคลิปกันเยอะๆนะคะหาก หลังจากดูจบแล้วนะคะ แล้วสนใจนะคะอยากดู Product หรือติดต่อขอความรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ไทยแวร์ได้เลย